ในทูเมืองแห่งสุข ตอนน้องกาฟิวส์ ต้นแบบเด็กเก่งเมืองกะทู้ ภายใต้แนวคิดและนโยบายของดร.ชัยอนันต์สุทธิกุล นายกเทศมนตรีเมืองกะทู้ ได้มีแนวทางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนทุกวัย ให้มีสุขภาพที่ดี ควบคู่ไปกับการส่งเสริมการออกกำลังกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกหลานเมืองกะทู้ ให้มีความรักในการออกกำลังกาย ด้วยการส่งเสริมให้เด็กๆได้รู้จักตัวเอง สามารถเลือกเรียนในกีฬาที่ตนรักและตนถนัด เพื่อให้มีโอกาสก้าวสู่นักกีฬามืออาชีพ กีฬาฟุตบอลถือเป็นอีกหนึ่งในชนิดกีฬาที่ทางเทศบาลเมืองกะทู้ให้ความสำคัญ และสนับสนุนส่งเสริมมาโดยตลอด เพื่อให้เด็กๆเมืองกะทู้ได้มีโอกาสฝึกทักษะฟุตบอล โดยโค้ชมากประสบการณ์ รวมไปถึงการได้ใช้สนามที่มีคุณภาพ เด็กชายพนธกร เนตรมณี หรือน้องกาฟิว ถือเป็นอีกหนึ่งเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จเลยก็ว่าได้ หลังจากที่ได้ฝึกซ้อมทักษะฟุตบอลกับโครงการแสนสิริอะคาเดมี่ในตำแหน่งกองหน้า ตั้งแต่อยู่เพียงชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เท่านั้น และได้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลมากมาย จนสามารถทำสถิติยิงลูกเข้าประตูไปได้ถึง 467 ลูกตลอด 2 ปีที่ผ่านมา
ก็คือโค้ชแกมาที่บ้านแกรู้จักกับญาติผมแล้วแกเอาลูกบอลไปให้ความฝันผมก็ถามแกว่าตรงไหนมีที่ซ้อมบอลบ้างแกบอกหน้าอำเภอมันมีคนซ้อมหลายคนเขารับได้ทุกรุ่นทุกปี แต่ไม่เกิน13ก็เลยเก็บตังค์ซื้อรองเท้าก็เลยมาซ้อม แล้วก็ได้มีทักษะเลี้ยงลอดดาเล่นแย่งแล้วก็ทักษะเตะส่งแล้วก็ ทักษะกระจายบอลคือกระจายให้ทุกคนกระจายส่งบอลกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ผมก็แค่ไม่ได้มาซ้อมบ้างเพราะบางวันก็ไม่มีเวลาบ้างครับบางทียายผมก็ป่วยไม่สบายผมก็เลยต้อง ไปขายของหาตังค์ไปช่วยยายที่โรงพยาบาลครับก็เลยไม่ได้มาซ้อมผมก็เลยต้องซ้อมของโรงเรียนซ้อมอยู่ที่โรงเรียนก็มีครูสอนเขาก็สอนให้ฟรีตอนแรกเป็นนายประตู แล้วตอนนี้ก็เลยเป็นกองหน้า มีสองอย่างคืออยาก แบบขายของแล้วก็เล่นฟุตบอลครับ มีครับอัปเกรดฟุตบอลครับ นักฟุตบอลครับ มีซาร่าครับ ประทับใจในใจผมเพราะว่าผมชอบซาร่าในการที่เขาทักษะดีแล้ววิ่งเร็วครับเขาทำให้ผมประทับใจ อย่างน้อยก็ 9เพราะว่าบางทีผมก็ เลี้ยงไม่ผ่านบ้างเพราะมันมีคน แบบเวลาผมไปแข่งมันจะก็มีคนตัวใหญ่ๆ แล้วผมก็เลยเลี้ยงไม่ผ่านคนสองคนถ้ารวมๆแล้วตอนนี้ ผมเคย ไปเล่นให้โรงเรียนเทศบาล2อยู่เพราะว่าบางทีก็ยิงพลาดบ้างถ้ายิงไม่พลาดมันก็ได้ถ้ายิงไม่พลาดป่านนี้พันกว่าลูกแล้ว ยังมีการซ้อมอยู่ครับผมไม่เลิกครับคือผมรักฟุตบอลครับ ลิเวอร์พูลครับ เพราะลิเวอร์พูลผมรักมา 5-6 ปีแล้วครับเพราะว่าผมชอบตามพ่อเพราะว่าพ่อผมเสียแล้วพ่อผมก็ชอบลิเวอร์พูลแล้วผมก็เลยชอบตาม มีทักษะก็เล่นเก่งทำประตูได้แล้วก็ผมก็เลยลอกเลียนแบบเวลาเขาเล่นทักษะอะไรผมก็จะไปฝึกฝนตามที่เขาทำ มีอยู่3คนครับ คนแรกเนย์มาร์คนที่2เอ็มบัปเป้คนที่3ซาร่าครับ ซาร่ามีจุดเด่นของเขาคือท่าแล้วก็เนย์มาร์มีทักษะดีเอ็มบัปเป้วิ่งเร็วครับ ก็เอามาใช้ในการมีทักษะ แบบเวลาเราเลี้ยงบอลเลี้ยงผ่านคนอื่น กว่าจะได้ มันต้องฝึกฝน ไปของทีมชาติไทยก่อนแล้วค่อยไปต่อลิเวอร์พูลครับเพราะว่าถ้ายังไม่ผ่านในเน้นจุดของไทย แล้วก็ไม่สามารถไปของประเทศอื่นได้ความฝันที่ผมอยากไปเล่นของทีมก็คือทีมลิเวอร์พูลครับความฝันอนาคตของผมเน้นลิเวอร์พูลอย่างเดียวไม่เน้นทีมอื่นเลยถึงว่าทีมไหนจะมาขอซื้อค่าตัวไปแข่งแบบเวลาผมโตแล้วผมมาอยู่ของลิเวอร์พูลใช่ไหมครับแมนซิตี้อะไรมาซื้อผมก็ ไม่ครับเพราะว่าผมรักลิเวอร์พูล ผมก็อยากไปเลยครับแต่ค่าบินมันไปแพงเกินผมอยากไปที่กรุงเทพมัน ลิเวอร์พูลกับแมนยูมาแข่งที่กรุงเทพผมไม่ได้ไป ได้ดูครับถึงว่าจะแพ้นัดนี้ก็ไม่สำคัญครับก็คือลิเวอร์พูล ยังไง นักบอลมันก็ต้องมีแพ้มีชนะบ้าง เพราะเราไม่ใช่ว่าเราจะเล่นบอลมาเราจะชนะตลอด จะเอาชนะจะเอาถ้วยตลอดมันไม่ใช่ครับมัน แบบเราก็ต้องมีแพ้บ้าง 1-0 4-0 เราเล่นเพื่อความแบบสนุกได้ค่าตัวอะไรแบบนี้ครับได้ค่าตัวของแบบถ้าแอนฟิลด์ถ้าในลิเวอร์พูลค่าตัวแพงสุดก็มี ซาร่ากับฟานไดครับแล้วก็ลิติเตอร์อาโน
แน่นอนว่ากว่าที่เด็กๆที่มีความฝันอยากไต่เต้าไปเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะนอกจากการเรียนรู้ทักษะฟุตบอลที่เข้มข้น ความพยายามมุ่งมานะในการฝึกซ้อม ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เด็กๆทุกคนต้องตั้งใจ เพื่อทำให้ความฝันนั้นเป็นจริง เหมือนต้นแบบเด็กเก่งของเมืองกะทู้อย่างน้องกาฟิวส์ ที่ตั้งใจพยายามฝึกซ้อมอยู่เสมอ และไม่ทิ้งความฝัน จนสามารถเป็นกัปตันทีมฟุตบอลของโรงเรียนได้สำเร็จ